รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยในรายการทีเด็ดเมืองไทยและผมเอิร์ธสานิธิสุขนันท์เหมือนเดิมเช่นเคยครับ จังหวัดชลบุรีครับถือเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางด้านการขนส่ง ด้านการค้าขายครับรวมถึงการลงทุนและแน่นอนในแง่ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นในการเตรียมความพร้อมการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชลบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดต้นๆครับที่มีการเริ่มต้นการเตรียมการ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกครับกับแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งจุดของชลบุรีนี่คือตลาดประมงท่าเรือพลีครับว่ามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรกับการก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และช่วงแรกของรายการนะครับไปพบกับอีกหนึ่งเรื่องราวเด็ดที่นำมาฝากคุณผู้ชมก่อนครับ
Uh-oh. I don't know about you, but I'm feeling twenty-two. Everything will be alright if you keep me next.
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
But I bet you want to. Everything will be. Hey, I just met you.
โอ้โห ปูเตียงยังไงเนี่ยถึงตึงได้ขนาดนี้ยกนิ้วให้เลยสุดยอดจริงๆสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงเปิดโลกอาเซียนสู่มืออาชีพนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าที่นี่เขาปูเตียงนะครับได้ตึงแล้วก็น่านอนขนาดไหนเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเปิดโลกอาเซียนสู่มืออาชีพกันครับไปดูกันว่าพนักงานที่นี่นะครับเขามีเทคนิคและวิธีการอย่างไรนะครับในการปูเตียงได้น่านอนขนาดนี้ครับ
So call
So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know.
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับอาจารย์ศักดิ์ชัยครับรองคณบดีคณะการจัดการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
การที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรี
ครับผม
ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่นพัทยาที่เราอยู่ตอนนี้นะครับมีหลักสูตรอะไรที่พัฒนา
ครับ ครับ
บุคลากรเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่กำลังจะเกี่ยวข้องกับ
ครับ
เอ อี ซี บ้างไหมครับ
จริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยบูรพาของเราอะนะครับเราเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยสถาบันเครือข่ายร่วมกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็โดยโดยตรงความที่เราเป็นเครือข่ายเนี่ยเราก็มีการพัฒนาบุคลากรนะครับเราพัฒนาไปนะครับก็คือกลุ่มแม่บ้านเพื่อให้ได้มาตรฐานของอาเซียนอันนั้นเป็น
อืม อืม
Train the Trainer คือพัฒนาของเขาเรียกว่าเป็นแม่ไก่ก่อน
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวไปกระจายสู่ลูกไก่ต่างๆผม
สำหรับต้นแบบที่ผ่านการคัดเลือกนะครับแล้วก็จบหลักสูตรเนี่ย
ครับผม
สามารถที่จะไปพัฒนาบุคลากรคนอื่นๆต่อไปได้เลย
ถูกต้องครับก็จะก็จะขึ้นก็จะขึ้นทะเบียนกับทางกระทรวงทางหลังจากนั้นเนี่ยกระทรวงท่องเที่ยวก็จะเอากลุ่มคนเหล่านี้นะมาพัฒนา
ครับ อืม
Train the Trainer ผู้สอนต่างๆหลังจากนั้นใน Train the Trainer ของผู้สอนปั๊บก็จะไปพัฒนาสู่เยาวชนหรือแรงงานในสถานประกอบการต่อ
ครับ อืม ครับ อืมครับผม
นั่นคือกระบวนการต่อไป
แล้วตอนนี้ครับในเรื่องของภาษาครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องภาษาอะไรบ้างครับนอกเหนือจากภาษาอังกฤษครับ
ทางทีมงานทางคณาจารย์ทั้งหมดเนี่ยทำการเรียนการสอนเนี่ยนะครับเราใช้ textbook สไลด์ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษหมด
อื
แล้วเราก็จะให้เด็กเนี่ย present เป็นภาษาอังกฤษเลย
ม ครับผม
นะครับนอกจากนั้นเราให้เด็กได้เรียนแลกเปลี่ยนร่วมกับเรามีนักเรียนต่างชาตินะครับนักเรียนต่างชาติเหล่านี้มาเรียนร่วมกับเราปั๊บเนี่ยเราให้เกิดการแลกเปลี่ยนเลยในชั้นเรียนอันนั้นคือภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
ทีนี้ภาษาอื่นที่จำเป็นมีอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะภาษาจีนก็เป็นภาษาสำคัญนะครับทางภาษาจีนเนี่ยเราในโดยมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยมีศูนย์ภาษาที่รองรับภาษาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาบาฮาซาของอินโดนีเซียก็นะครับ
ครับ ครับผมถามถึงจุดแข็งบ้างครับของประเทศไทยเนี่ยคืออะไรฮะ
ผมมี research มากมายที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยแล้วเวลาเราถามต่างชาติเนี่ยว่าคุณชื่นชอบอะไรในความเป็นไทย
ของความเป็นไทยครับผม
ทุกคนตอบเลยก็คือ Thainess and Hospitality ก็คือความเป็นไทยและการต้อนรับแบบไทยๆอันนี้เป็นเสน่ห์แบบไทยที่เราหาเจอได้ยาก
อืม ปิดท้ายนะครับให้อาจารย์ฝากถึงผู้ประกอบการนะครับในส่วนของธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่าโรงแรมนะครับว่าทำอย่างไรนะครับเราถึงจะรักษาจุดแข็งของเราเอาไว้แล้วก็ต้องพัฒนาอย่างไรเราถึงจะเป็นอันดับหนึ่งครับเชิญครับ
ครับผม เราทำธุรกิจไประดับหนึ่งปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราค่อนข้างที่จะปล่อย
พออยู่ตัวแล้วก็
นะครับพออยู่ตัวแล้วเราก็ปล่อยซึ่งจะต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หัวใจสำคัญของงานด้านบริการนะคะในงานโรงแรมก็คือความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจสูงสุดเนี่ยเป็นการตอบแทนที่ดีสุดของเราก็คือ ในการที่ลูกค้ามาพักกับเราเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าเกิด have a pleasant stay ก็คือมีความสุข มีการบริการที่ดีที่สุดในการที่เข้ามาอยู่กับเรา เหมือนอยู่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านหลังที่สองของลูกค้า
ตอนนี้ทางโรงแรมของเราก็คืออบรมพนักงานให้หมายถึงว่าให้ให้ใช้ภาษาให้ได้หลาย ๆ ชาติอะค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเน้นก็คือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ
แนวทางการบริหารจัดการน้ำต้องทำอย่างเป็นระบบ และที่สำคัญคนในชุมชนต้องมีส่วนร่วมด้วย จึงจะเกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม จากเหตุผลดังกล่าวสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ สบอช จึงได้เปิดตัวโครงการสร้างเครือข่ายรักน้ำ Water Gang และโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำขึ้น โครงการ Water Gang เปิดโอกาสให้เยาวชนรวม สาม คน และอาจารย์ที่ปรึกษา หนึ่ง คน หรือครูพี่เลี้ยง ช่วยสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อร่วมกันสำรวจข้อมูลชุมชนทำเป็นแผนที่น้ำ ซึ่งแผนที่น้ำดังกล่าว จะช่วยให้โรงเรียนได้มีส่วนสนับสนุนเยาวชน ได้เรียนรู้ปัญหาทรัพยากรน้ำในท้องถิ่น พร้อมทั้งเกิดการเรียนรู้ร่วมกับคนในท้องถิ่น ซึ่งสบอช.มุ่งหวังว่า ด้วยพลังเยาวชนเหล่านี้ จะสร้างเยาวชนระดับชุมชนท้องถิ่น ให้เป็นผู้นำในอนาคต และเกิดการประสานกันเป็นเครือข่าย ในการบริหารการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและยั่งยืนทั่วประเทศ
Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same. A, A, A.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดชลบุรี
Hey, hey, hey.
กลับเข้าสู่รายการทีเด็ดเมืองไทยนะครับกับช่วงเปิดโลกชลบุรีสู่อาเซียนครับผมอย่างที่บอกครับว่าชลบุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีแหล่งในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติหลากหลายนะครับแต่เมื่อไม่นานมานี้ครับมีอีกหนึ่งแหล่งเกิดขึ้น แล้วก็เป็นที่พูดถึงมีกระแสทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กครับยิ่งคนรักการกินอาหารทะเล บอกว่าสดใหม่น้ำจิ้มสุดเด็ดต้องที่นี่เลย ตลาดประมงท่าเรือพีจนมีการขนานนามว่าเป็นสวรรค์วันเสาร์ของคนรักอาหารทะเล วันนี้เราจะมาอัปเดตที่นี่กันและแน่นอนครับ คนอยู่เบื้องหลังที่ทำให้ตลาดนี้โด่งดังไม่ใช่แค่ในประเทศนะ ทั่วโลกต้องคนนี้เลยนายกเตโช สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เอกลักษณ์ก็คือหรือว่าจุดเด่นที่ทุกคนพูดถึงก็คือ ความสด
ครับ
ความหลากหลายของอาหารราคาย่อมเยาแล้วก็รวมถึงสูตรเฉพาะของชลบุรีต้องหากินที่นี่เท่านั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่เอ่อที่นี่นอกจากอาหารทะเลจะอร่อยอร่อยนะครับ จากน้ำจิ้มแล้วก็สูตรปรุงของคนชลบุรีแล้วนะครับ เราก็ต้องเน้นในเรื่องของราคาย่อมเยา
ครับ
นะครับด้วย
ครับผมนะครับก็และที่สำคัญคือความสด
ใช่ที่นี่จะต้องมีความสดนะครับ
ครับ ครับผมย้อนกลับไปถามถึงที่มาที่ไปครับทำไมโอ้โหได้รับความนิยมชมชอบขนาดนี้ทำไมไม่จัดซะทุกวันเลยทำไมไม่จัดทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์หรืออะไรประมาณนี้ทำไมถึงมีแค่วันเสาร์จนกลาย
คือชลบุรีเราต้องกลับเรียนด้วยความเคารพก่อนนะครับว่าเรามีอาหารการกินให้เลือกทั้งวัน
ครับ
นะครับ เรามาทุกๆวันเนี่ยเราสามารถที่จะมาชิมอาหารของเราที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาล
ครับ
ตลาดเก่าหน้าเก๋งแยกสีทองนี่ก็จะมีแหล่งอาหารที่กินได้ทุกวัน
อืม
นะครับสำหรับตลาดประมงท่าเรือพีเนี่ยเราก็จะจัดเฉพาะอาหารทะเลอย่างเดียว
ครับ
สำหรับคนที่รักอาหารทะเล ซึ่งอยู่ใกล้ๆกรุงเทพไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นักใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็มาถึงตลาดประมงท่าเรือพีแห่งนี้เดิมปกติประมงพื้นบ้านเนี่ยเขาก็จะเอา สินค้าอาหารทะเลเขาเนี่ยไปขายที่ตลาด
ครับ
วันนี้เราเอาแหล่งตรงท่าเรือพีคือท่าขึ้นเรือ ที่เก่าแก่นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศที่ คนทำประมงพื้นบ้านอยู่ตรงนี้วันนี้เราขอให้เขาช่วยปรุงโดยทำน้ำจิ้มสดๆอาหารทะเลไม่ต้องมีอะไรมากครับแค่
สดเนอะ
สดแล้วเอามาต้มนึ่งย่างทอด
ครับ
แล้วปรุงกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดหน่อยเท่านั้นเองผมว่า ทุกๆคนรวมทั้งผมและคุณเอิร์ธคงจะทานกัน
นี่คือแค่คุยไปปุ๊บน้ำลายสอนะ <laughs> เพราะอย่างที่เราทราบทราบมาครับนั่นก็คือชาวประมงเนี่ยนะครับเขาจะมีสูตรของของน้ำจิ้มแบบเฉพาะบ้านและแน่นอนถ้าเขาไม่เปิดร้านขายโอกาสในการที่จะชิมสูตรแบบเขาไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนอาจจะต้องเป็นลูกหลานเท่านั้น
สูตรของเขา แล้วคนเมืองชลเนี่ยจะกินน้ำจิ้มต่างๆในรสชาติค่อนข้างที่จะจัดจ้าน
อ่า
เป็นสูตรลับของคนเมืองชลเลย
ครับผมในแง่ของมาตรฐานในการดูแลแล้วครับเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขอนามัย
ใช่
มีการเตรียมการไว้ยัง
ทางเทศบาลเมืองชลบุรีเราเน้นในเรื่องของความสะอาดสดอยู่แล้วนะครับเราให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้ามาดูแลในเรื่องของการตรวจ
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องต่างๆอย่างเป็นปกติ
ซึ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับครับว่าใช้ระยะเวลาในการเปิดตัวไม่นานก็เป็นที่ยอมรับเป็นที่พูดถึงกระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่เยอะมากนะใครมาที่นี่ก็ต้องมาเช็คอินถ่ายรูปลง
ครับ ครับ
ไอ จี มี Facebook ก็เลยยิ่งทำให้มีคนอยากตามมาแล้วอย่างนี้เราจะเตรียมความพร้อมยังไงครับปีหน้าเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี แล้วคราวนี้ต้องมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะบ้านใกล้เรือนเคียงเราต้องเพิ่มมาตรการอะไรหรือเปล่าครับ
คือเราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของสังคมและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน
ครับ
ภาษาที่แตกต่างกันนะครับเราก็ให้ความรู้ในเรื่องของ พื้นที่ภูมิศาสตร์ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนและเด็กนักเรียนนะครับโดยเฉพาะที่เราในเรื่องของการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความรู้ในเรื่องของภาษาสามารถที่จะพูดคุยภาษาอังกฤษได้และภาษาของ ชาติต่างๆได้
ก็คือตอนนี้นอกจากเรารู้จักตัวเองแล้วเราควรจะรู้จักบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยเพราะว่าเราจะได้พัฒนาไปพร้อมๆกันแล้วก็รวมถึงเราจะได้เป็นผู้นำของเอ
ใช่เราต้องรู้จัก ใช่ครับ ใช่ ครับ
อี ซี อย่างแท้จริง
อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะพูดถึงเทศบาลเมืองชลบุรีค่อนข้างที่จะมีความพร้อมเนื่องจากเทศบาลเมืองชลบุรีเนี่ย มีความเก่าแก่ของวัฒนธรรมในเรื่องของอาหาร
ดีไม่ดีก็คืออาหารอาจจะเป็นจุดหรือว่าแรงเริ่มต้นกับการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่อยากให้มาบ้านเรา
เรา ใช่เพราะว่าชลบุรีเนี่ยผม บอกว่าตั้งแต่ต้นรายการว่ามีอาหารค่อนข้างที่จะเป็นรสชาติที่อร่อยอร่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีขายเนี่ยทั่วไปมีความเก่าแก่ของร้านต่างๆเนี่ยค่อนข้างมาก
ครับผมนะครับซึ่งจริงๆวันนี้ครับเรามานำเสนอเรื่องของตลาดประมงท่าเรือพลีกับการเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่
ครับ
เอ อี ซี จริงๆยังมีอีกหลากหลายที่งั้นต้องกวนท่านนายกฝากปิดท้ายดีกว่าครับว่านอกจากมาที่นี่แล้วอยากฝากที่ไหนยังไงอีกบ้าง
ครับ นอกจากสวรรค์ของคนรักอาหารทะเลทุกวันเสาร์นะครับที่ตลาดประมงท่าเรือพี สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับเรามาได้ทุกวันนะครับเราจะมีตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะครับมีอาหารให้เลือกตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มด้วยกันนะครับกลางวันเนี่ยเรายังมาไหว้พระต่างๆยังที่ท่องเที่ยวของเทศบาลเมืองชลบุรีพร้อมกับรับประทานอาหารต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านสินค้าพื้นเมืองซึ่งมีให้เลือกอีกมากมายครับ
หลากหลายเลยทีเดียว
ใช่ครับ
มาได้นะครับผมนะครับงั้นก็บอกแล้วครับว่าที่นี่เป็นความเด็ดครับแล้วก็รวมถึงในแง่ของการเตรียมความพร้อมที่เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อนบ้านของเรานั่นเองวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกเดโชครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีเรื่องราวความเด็ดของชลบุรีไปแล้วเรียบร้อยนะครับพักกันสักครู่ยังมีช่วงเด็ดๆรออยู่กับทีเด็ดเมืองไทยช่วงหน้าครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในทีเด็ดกทมครับกับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมครับหากเราพูดถึงคนเก่งนะครับคนเก่งมีอยู่มากมายทั่วโลกครับซึ่งแต่ละคนนั้นจะมีความเก่งมีความถนัดและมีความสามารถที่แตกต่างกันไปครับและเด็กไทยของเรานะครับก็มีความเก่งมีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกครับเพราะว่าเด็กไทยของเรานั้นมีพรสวรรค์และมีความสามารถที่มากมายหลายด้านครับด้วยเหตุนี้เองนะครับกรุงเทพมหานครจึงมอบหมายให้สำนักการศึกษาจัดให้มีโครงการสุดยอดเด็กเก่งแห่งกรุงเทพมหานครกับกิจกรรมการแข่งขัน บี เอ็ม เอ Top Talent สองพันสิบสาม ขึ้นมาครับเพื่อค้นหานักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครที่เก่งที่สุดในด้านวิชาการและความสามารถพิเศษรวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมอีกทั้งเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
กิจกรรมใน บี เอ็ม เอ อะค่ะก็ชอบเกี่ยวกับดนกิจกรรมของดนตรีอะค่ะ โครงการนี้โมคิดว่าเขาให้ในหลาย ๆ อย่างนะคะ ความสามัคคีแล้วก็ทำให้คุณครูในโรงเรียนนะคะ ได้รับรู้ถึงศักยภาพของเด็ก ๆ ว่า เขามีความสามารถอะไรบ้าง
หนูอยากเป็นนักดนตรีครับ สนุกและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถนะครับของน้องๆนักเรียนสถานศึกษาโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์ครับที่พวกเขานะครับได้มีโอกาสไปแสดงออกความสามารถและศักยภาพของพวกเขานะครับในโครงการเด็กเก่งแห่งกรุงเทพมหานครนะครับกับการแข่งขัน บี เอ็ม เอ Top Talent สองพันสิบสาม ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าพวกเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างจากโครงการดีๆโครงการนี้ครับ
Let's go crazy, crazy, crazy till we
สำหรับโครงการ บี เอ็ม เอ Top Talent นี่นะครับ เออชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุด
ชอบกิจกรรมดนตรีค่ะ
นะครับพวกเราไปร่วมแข่งขันที่ไหนบ้างครับ
ร่วมแข่งขันหลายที่ค่ะ ตัวอย่างเช่น โรงเรียนบางขุนเทียน โรงแรมบางกอกพาเลทแล้วก็ศูนย์วัฒนธรรมค่ะ
แล้วมีรางวัลอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างไหม
บี เอ็ม เอ Top Talent นะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศค่ะ ได้เป็นตัวแทนไปแข่งที่โรงเรียนบางขุนเทียน ได้เป็นตัวแทนที่หนึ่งของโซนกรุงธนใต้นะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศของ บี เอ็ม เอ นะคะ ที่โรงแรมบางกอกพาเลท
สำหรับประโยชน์ที่ไอคิดว่าไอและเพื่อนๆได้รับจากการที่มาซ้อมดนตรีคืออะไรครับ
ประโยชน์ที่ได้นะคะก็คือได้ฝึกการทำงานเป็นทีม มีความสามัคคี แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองไปในตัวด้วย ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้มาเล่นดนตรีฝึกหัดฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วก็ไปแข่งในที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเด็กๆนั้นได้พัฒนาความสามารถของพวกเขานะครับและก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับและเด็กจะเก่งแบบนี้ได้นะครับจะต้องได้รับการสนับสนุนที่ดีครับนั่นก็คือโรงเรียนและคุณครูนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบเจอกับคุณครูคนเก่งของพวกเขากันครับไปดูกันว่าที่โรงเรียนและคุณครูนะครับจะมีวิธีการในการพัฒนาศักยภาพและความสามารถของพวกเขาอย่างไรครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับท่านรองผู้อำนวยการนะครับสายทองโพน้ำเที่ยงครับรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์ฝ่ายวิชาการนั่นเองครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ถามถึงการแข่งขันที่ผ่านมานะครับสำหรับการแข่งขันนี่นะครับทาง
ครับ
บี เอ็ม เอ Top Talent เนี่ยทางโรงเรียนส่งนักเรียนเข้าไปแข่งขันประเภทอะไรบ้างครับ
ทางโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์โดยท่านผู้อำนวยการผอ.สุนีนะครับ
ครับ
ท่านก็มอบหมายให้ผมได้ดูแลเรื่องการแข่งขันท่านก็ ส่งการแข่งขันไปทั้งหมดสามประเภทนะครับก็คือประเภทการแข่งขันความสามารถ
ครับ
ทางด้าน ไอ คิว นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันคณิตคิดเร็ว
อ๋อครับ
การตอบคำถามภาษาอังกฤษการตอบคำถามทางวิทยาศาสตร์และก็การจับใจความส่วนประเภทของ
ครับผม
อี คิว เนี่ยก็คือเราได้ส่งไปแข่งขันเรื่องของการออกเสียงกล่าวสุนทรพจน์และก็การแข่งขันดนตรีไทยนะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนในด้านประเภททีมความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับ
ครับ
ของเราได้ส่งไปแข่งขันแซกโซโฟนเดี่ยวและก็การแข่งขันวงดนตรีสากลนะครับการแข่งขัน บี เอ็ม เอ็ม Top Talent หรือว่าสุดยอดเด็กเก่งกทมเนี่ย
ครับ
เขาแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือประเภทความสามารถทางด้านวิชาการก็คือ ไอคิวและความสามารถทางด้าน
ไอ คิว ครับ
อี คิว ความสามารถเฉพาะบุคคลก็คือมีประเภทเดี่ยวและประเภท
ครับ
ทีมนะครับ สามรายการใหญ่ๆ
อ๋อ ครับ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ยี่สิบสองรายการ
สำหรับประโยชน์ที่เด็กจะได้รับจากโครงการดีๆโครงการนี้คืออะไรครับ
ผมถือว่าเป็นประโยชน์มากกับนักเรียนเพราะว่านักเรียนเขาได้ค้นพบตัวเองไปโชว์ความสามารถของตัวเองได้สร้างฝันตัวเองให้ถึงฝั่งก็คือได้มีเวทีแสดง
ครับ ครับ
รวมทั้งได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง
ต้องขอขอบคุณท่านรองมากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้พาคุณผู้ชมนะครับเข้ามาติดตามดูความสามารถของน้องๆที่นี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้เห็นเลยว่าเด็กๆจะสามารถพัฒนาพรสวรรค์ของเขานะครับหรือว่าความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดีถ้าหากได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับจากผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่าเด็กๆและเยาวชนที่ได้มีโอกาสแสดงความรู้ความสามารถและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนหรือว่าประเทศชาติของเรานะครับก็จะนำความภาคภูมิใจมาสู่คนในครอบครัวโรงเรียนและคนไทยทุกคนกรุงเทพมหานครนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะส่งเสริมและสนับสนุนศักยภาพของเด็กไทยให้ก้าวทันโลกตามนโยบายของกรุงเทพมหานครมหานครแห่งการเรียนรู้นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนกันครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับสัปดาห์หน้าต้องกลับมาติดตามกันให้ได้นะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้
ฝากเคล็ดลับทีเด็ดปิดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับความลำบากสอนให้เราต้องอดทน
ครับ
ส่วนความเป็นคนสอนให้เราต้องก้าวต่อไป ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรด้วยนะครับ จาก ยี่สิบหก degrees และสถานที่สวยๆนะครับ กับมุมถ่ายทำที่เมืองพัทยา ขอบคุณโรงแรม Holiday Inn พัทยาครับ กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทย สวัสดีครับ
Hey girl. Yep, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please.